มาทุกคนมาดิ
นี่หมดเลยครับ
พอไหมหนูอ่ะ
ลองดิ
โอ้
กินผลไม้สองจานเมื่อกี้
บ้าของกินเยอะแยะมานั่งเลย
เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะเธอ
ผมแดงเนาะบัดนี้เนาะ
ฉันเอาจานอย่างเดียวนี่ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวอยู่นี่แกไม่เอาข้าวเหนียวให้เขากินกัน
ไม่รู้ว่าใครจะกินข้าวเหนียวก็หาเอาดิ
นี่ข้าวเหนียวอยู่นี่นะ แม่นี่แหละจะกินข้าวเหนียว
หมุนเอานะ
ต้นนี้นะต้นหมู
เยี่ยมมาแม่ มายืนกินน้ำกันมันจังคือกินลุงเมืองสิไปถ่ายรูปทีเดียวชาน
เดี๋ยวแม่เขาจะสบายใจ
ป้า ลุกมา
คืนเลย
เห็นไหม
ตอนประกบเด็ก
คุณแม่หน่อย
ครอบครัวใหญ่
ลุงแม่นั่งนี้นะ ความสวยเราแข่งกันนั่งใกล้กันไม่ได้นะ
ไม่ต้องเอี้ยมนะหมุนนะให้เห็นเลย
ที่บ้าน
มากินข้าวทุกคนเลยลุงเมืองจะได้ถ่ายรูปทีเดียวไม่ต้องถ่ายหลายรอบ
เดี๋ยวมีสักถ่ายนะ
อ้าวลุงเมืองจะได้ถ่ายใครได้ไม่ได้ทำมั่งยืน
เซลฟี่
บิวลุกลุงมองแล้วลุกขึ้นเลย
เซลฟี่เซลฟี่
เดี๋ยวขอตีให้ใครอ่ะ
ให้บิวไปหาพ่ออันนี้
อันนี้พ่อเขายืนมา
มาลูกมามาเลย
เด็กๆเขาจะยืนผู้ใหญ่มานั่งแล้วลูก
แม่ไปนั่งเลย
กินเลยกินเลยฉันกินเด้อ
แม่มา
แม่บอกแม่ไม่กินจะกินดึก จะป้อนหลาน
กินไปเลย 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 วงใหญ่ ญาติเยอะ
เขากำลังเป็นหนุ่ม